ครับ เพราะว่านั่นเหมือนที่ผมบอกนะ ยิ่งเรากรีดมันยิ่งออกเพอนะครับ ดีกว่าเราจิกให้ถึงน้ำยางเลย ถึงไปกรีดช้าหลังอันที่น้ำยางอาจจะไม่มีเลยนะครับ อาจจะหายไปเลยนะครับ บางต้นหน้ายางก็ตายหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราตัดลึกเกินนะครับ น้ำยางมันจะออกสองด้านนะครับ เบิกหน้าใหม่นะครับ ครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนวิธีเปิดหน้ายางนะครับ เปิดหน้ายาง หน้ายางอ่อนนะครับ ยางเปิดหน้าใหม่นะครับ นี่ต้นนี้ที่อยู่พันนี้ก็โดนลมนะครับ ลม ต้นก็ได้หักเลยนะครับ หักขาดครึ่งเลยนะครับ ก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับ การเบิกหน้ายางใหม่นะครับ นี่ครับ ลวด ลวดต้องมีนะครับ สิ่งสำคัญ ลวด ลิ่มยาง จอกยางนะครับ ถ้วยยาง จะมามัดก่อนนะครับ ขั้นแรกใส่ลวดไว้ก่อน ลวดก็มีหลายแบบ หลายแบบนะครับ อยู่ที่การเลือกใช้ แต่ถ้าได้ ถ้ามีแบบนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าว่าปีไหนที่เราหยุดกรีดหรือว่าพักไปนานๆ นะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้อง เพราะบางลวดที่ว่ามันไม่มีไอ้ที่ว่ามันม้วน ม้วนแบบนี้นะครับ มันจะรัดต้นยางนะครับ ทำให้ต้นยางเสียหายนะครับ ถ้าได้แบบนี้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันนี่มันจะขยายได้โดยตัวของมันเองนะครับ การยับขึ้นลงไปมาไปมาก็ง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปปลดตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าเราจะเหลือตรงนี้ออกสักข้อนึงนะครับ เราก็ยับลงไปมาไปมาได้เลยนะครับ มันง่ายนะครับผม แบบนี้นะครับ ถ้าหาได้ก็แนะนำนะครับ หาแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็มาดูการขีดหน้ายางกันก่อนนะครับ นี่ก็ผมจะวัดพันนี้นะครับ นี่ต้นนี้ก็ต้นก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่หน้าเก่ารอยตัด หน้าแรกตัด ตัดไม่ทันลดหน้านะครับ โดนพายุลมแรงนะครับ ปีนั้น ก็ช่วงนั้นยังเบิกต้นเล็กนะครับ ก็ได้ลดหน้ามานิดนึง แต่นี่ผมจะเบิกให้เต็ม ผมจะวัดดูก่อนนะครับ ว่าได้คืบไหมครับ ผมวัดนิ้วชี้นะครับ ไม่วัดนิ้วกลางนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนมือใหญ่ 1 คืบ จากหน้าเก่ามานะครับ 1 คืบประมาณนี้ 2 คืบ 2 คืบกว่านะครับ ตอนนี้ ไม่ได้ 3 คืบดี แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่ายางพอมันได้อายุแล้วนะครับ เราก็ต้องเปิดหน้านะครับ เพราะว่าเราไม่ตีทิ้งให้มันเสียเวลาไปทำอะไรนะครับ เราก็จากคืบ เราจะลดหน้าลงมาสักนิดแล้วนะครับ ยางอ่อน ขีดหน้านะครับ ความสูงนะครับ นี่ครับ มาดู อันนี้จะเป็นยางเมล็ดนะครับ ยางพารา ส่วนด้านบนนี้จะเป็นยางพันธุ์นะครับ ก็จะติดตานะครับ ติดตาขึ้นมา วัดจากตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับ ที่ยางพันธุ์นะครับ ขึ้นมาประมาณ 100 เซนถึง 110 เซนนะครับ ไม่ต้องให้สูงเกินไปนะครับ เพราะว่าหน้ายางเปิดหน้าใหม่หน้าแรกนะครับ ไม่ต้องให้สูงมากนะครับ เพราะว่าที่ไม่อยากให้สูงมาก เพราะว่าต้นมันเล็กนะครับ เพราะยิ่งถ้าเราเปิดสูงมาก ต้นยางมันก็จะเกิดผลกระทบกับต้นยางนะครับผม ทำให้ต้นยางยึดชากได้นะครับ ถ้าเปิดสูงมากนะครับ เปิดไม่ต้องให้สูงมากนะครับ ประมาณ 100 ถึง 110 เซนนะครับ ก็มาดูฝ่ายนี้ดีกว่าครับ พยายามขีดหน้าหลังนะครับ หน้าหลังนะครับ ขีดนะครับ ขีดแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องให้ยาวมาก แต่พยายามขีดลงมาตรงนะครับ อย่าให้เบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ วัดนะครับ นี่ไม่ต้องให้ได้คืบดีก็ได้ครับผม เพราะว่าต้นมันเล็ก มันก็มาตรงนี้แล้วนะครับ ขีดลงมาตรงๆ นะครับ อย่าให้เบี้ยวไปเบี้ยวมา ให้หน้ายางเราอยู่องศาเสมอเท่าๆ กันนะครับ เพราะบางคนขีดกันหน้าไอ้ด้านบนยาวนะครับ บางทีการลงมาแคบเพอนะครับ หน้ายางเราจะเสียทรงนะครับ เสียรูปทรง เพราะฉะนั้นพยายามดึงเส้นให้ตรงนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับ ไม่ต้องให้ยาวมากนะครับ เปิดหน้าใหม่ ก็องศาของหน้าก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ชอบแบบไหน แต่ก็สำหรับผม ผมแนะนำให้ไม่ต้องให้ห้อยมากแรงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องให้เหม่อมากแรง ให้อยู่สัก 45 องศานะครับ หรือบางคนอาจจะให้ห้อยให้หน้าลงมามากกว่านี้สักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ แต่ถ้าสำหรับผมนะครับ ที่ผมมาเปิดหน้าเองนะครับ แปลงนี้ผมก็เปิดประมาณนี้นะครับ ก็ตอกริมยางนะครับ ยาง นี่นะครับ ความห่างของถ้วยกับหน้ายางนี่ประมาณนี้ก็ได้นะครับ กำลังดีนะครับ สำหรับการเปิดหน้าใหม่นะครับ ไม่แนะนำให้ต่ำเกินไปนะครับ เพราะว่าเปิดหน้าใหม่ยางเราไม่ได้ออกมากหรือว่าน้ำยางไหลมากนะครับ น้ำยางมันไหลช้านะครับ บางทีโดนลมโดนอะไรนะครับ ถ้าเราเลื่อนถ้วยยางลงไปต่ำเกินนะครับ ลมพัดน้ำยางจะไม่ลงถ้วยยางนะครับ เพราะฉะนั้นเอาประมาณนี้ก็พอนะครับ กำลังดี กำลังสวยนะครับ ประมาณนี้ ก็เหมือนเราขีดหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่ต้องจิกไปสักครั้งสองครั้งก็ได้ครับผม ขีดซ้ำหน้าที่เราขีดไว้นะครับ นี่สมมติว่าผมมาขีดไว้แล้วเรียกว่านะครับ เมื่อวานนะครับ ผมมาขีดมาแล้วเมื่อวาน วันนี้ผมก็จะมากรีดจริงนะครับ วันนี้สมมติว่าเป็นคืนที่ 2 นะครับ ขีดไปก่อนครับ ครั้ง บางๆ เบาๆ นะครับ ไม่ต้องออกแรงกดมีดเยอะ ถ้าเป็นยางเปิดใหม่หรือว่าขึ้นหน้าใหม่นะครับ ไม่แนะนำให้กรีดลึกไปถึงน้ำยางเลยนะครับ กรีดให้แค่พอน้ำยางซึมๆ ออกมาน้อยๆ ก็พอนะครับ เพราะว่ายิ่งถ้าเรากรีดถึงน้ำยางเลยนะครับ มันออก น้ำยางออกเยอะก็จริงนะครับ แต่มันจะมีผลตามมานะครับ นี่จากประสบการณ์ของผมนะครับ มีดแรก มีดสองอาจจะออกนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นน้ำยางมันจะลดลงเพอนะครับ ลดลงเรื่อยๆ นะครับ ลดลงมาจนกว่าหน้ายางจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ ยางถึงจะออกมาสม่ำเสมอแล้วนะครับ ถึงอย่างที่สอง ถ้าเราตัดพันนี้นะครับ ตัดไม่หยิกน้ำยางมันมากเกินไปนะครับ ตอนเปิดหน้าใหม่นะครับ ยางเราก็ยิ่งเรามากรีดเช้าหลัง เช้าสอง เช้าสามนะครับ น้ำยางเราก็จะได้มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ นี่ผมแนะนำให้ทำตามวิธีที่สองนะครับ ไม่ต้องเปิดหน้าใหม่ ไม่ต้องเปิดให้ถึงน้ำยางมากนะครับ กรีดให้พอน้ำยางซึมๆ ออกมาน้อยๆ ก็พอนะครับ เพราะว่าถึงเรากรีดลึกเหมือนที่ผมบอกเนี่ย มันจะมีผลตามมานะครับ มีดแรกอาจจะออกนะครับ ครึ่งถ้วยนะครับ ใช่ครับ ออกจริงครับ แต่ว่ามันจะมาลดอยู่ช่วงแล้วนะครับ หว่างมันอีออกมันใช้เวลานานนะครับ บางทีหน้าประมาณนี้ บางทีก็ลงมาประมาณนี้นะครับ จึงมันจะกลับมาออกเสมอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้กรีดลึกเกินไปนะครับ เปิดหน้าใหม่นะครับ ค่อยๆ ไล่น้ำยางลงไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก็พอนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมน้ำยางบางต้นไม่ลงในถ้วยยางนะครับ เพราะนั้นเหมือนที่ผมบอกนะ วิธีนี้มาตะช้า น้ำยางอาจจะได้ช้ากว่านะครับ แต่ว่ามันจะมีผลที่ดีกว่านะครับ เพราะว่านั่นเหมือนที่ผมบอกนะ ยิ่งเรากรีดมันยิ่งออกเพอนะครับ ดีกว่าเราจิกให้ถึงน้ำยางเลย ถึงไปกรีดช้าหลัง อันที่น้ำยางอาจจะไม่มีเลยนะครับ อาจจะหายไปเลยนะครับ บางต้นหน้ายางก็ตายหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราตัดลึกเกินนะครับ น้ำยางมันจะออกสองด้านนะครับ เบิกหน้าใหม่นะครับ ทางด้านบน ทางด้านเปลือกด้านบน ทางด้านเปลือกด้านล่างนะครับ น้ำยางมันจะออกทั้งสองด้านนะครับ ทำให้ยางหน้าแห้งไปเลยนะครับ หว่างมันจะฟื้นตัวต้องใช้เวลานะครับ นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ การเปิดหน้ายาง ก็อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะเปิดหน้าไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การไปปรับใช้กันนะครับ อันนี้วิธีของผม ถ้าว่าเพื่อนๆชอบ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้กันได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม <laughs>